แสงน้ำเงินสีเลือดของเรา อย่าให้ใครเขาเข้ามาย่ำยี แพทสเตเดียมแห่งนี้คือถ้ำราชสีห์เราสู้อย่างสิงห์ สิงห์เจ้าท่าสง่าลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยเกรงกลัวใครหน้าไหน สิงห์เจ้าท่าใครแย้งเข้ามาจะสู้ตาย คิดว่าใจง่ายๆไม่มีทาง สิงห์เจ้าท่าขยอลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยจะกลัวใครหน้าไหน สิงห์เจ้าท่าใครแย้งเข้ามาเราสู้ตาย คิดว่าใจ ง่ายๆไม่มีทาง
อ่าครับกลับมาอีกครั้งหนึงครึ่งแรกที่ผ่านมานั้นเราก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ความทุ่มเทของนักเตะทั้งสองทีมกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับและก็หวังว่าในครึ่งหลังนั้นเราก็จะได้เห็นเกมการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความ บริสุทธิ์ยุติธรรมมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและก็เป็นเกมที่แพ้ชนะกันด้วยความใสสะอาด
เผยโฉมหน่อยได้ไหม เผยโฉมได้ไหม ใช่ไงครับ
สวัสดีครับพี่ต่อมาก่อนท่าเรือครับ
สวัสดีครับ ก็แต่ก่อนเป็นชุดอะไรนะการท่าเรือ
แล้วก็เป็นชุดการท่าเรือหัวน้องแพทนะครับ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นหัวสิงกลับมาแล้ว
ทำไมครับคือ
ก็เพราะความที่ว่า ทางมาดามแป้งเขาอยากให้เป็นสิงห์การท่าเรือจริงๆก็คือมีชุดสิงห์ตามคำขอของแฟนบอลทุกคนครับ
อืมเป็นเอ่อชุดเพียวเก่า
เป็นชุดแบบรูปแบบเหมือนเดิมทุกอย่างอะไรเป็นแนวคลาสสิกเก่าๆที่เรามีอยู่แล้วทำตามแฟนคลับที่เรียกร้องตลอดครับ
ใช่ ไม่อ้วนเกินไป
ไม่อ้วนกันไป
คล่องแคล่ว
สวยกว่าทุกๆชุด
เต้นได้
เป็นรูปลักษณะเขาเรียกว่ามัสคอตสิงโตนวัตกรรมใหม่
ก็คืออาจจะไปฉลองแชมป์ พี เอฟ เอ็กซ์ ครับ
แน่นอนตัวนี้สำหรับบอลสองถ้วยต้องบอกไว้ก่อนว่าชุดนี้สำหรับบอลสองถ้วย
อ๋อ เอาไทยลีกด้วยใช่ไหมไทยอยู่
ไทยลีกก็ต้องเอาครับเพราะไงเราบอกว่าต้องเอาต้องเอาแน่นอน
อ่า โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาชุดนี้เท่าไหร่ลงทุนไปเท่าไหร่
ไม่ทราบเหมือนกันครับพอดีเขามาให้ขอบคุณครับพี่
โอเคครับ